เคาะแล้ว คอนเสิร์ตใหญ่ที่สุดครั้งแรกในชีวิต ต้นข้าวสุปรียา เด็กหญิงวัย 13 ปี ผู้ถูกขนานนามว่าลูกสาวแห่งชาติ และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นครั้งสำคัญที่จะสั่นสะเทือนทั้งวงการลูกทุ่งไทย สวัสดีครับ ผมแอดมินช่องผัวอีซ้อ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเกาะติดแบบทุกลมหายใจ กับความเคลื่อนไหวล่าสุดของต้นข้าวสุปรียา ศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งที่ร้อนแรงที่สุดในชั่วโมงนี้ครับ แต่ก่อนจะไปสู่ประเด็นใหญ่เรื่องคอนเสิร์ตใหญ่ที่ทุกคนกำลังจับตา วันนี้เรามาเริ่มอัปเดตคิวงานประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2568 กันก่อนครับ งานทอดกฐินสามัคคี วัดด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี งานเทศกาลอาหารและบอลลูน ถนนช้างใจดี หรือถนนร้อยล้าน จังหวัดนครนายก เป็นงานค่ำที่แฟนคลับจำนวนมากประกาศชัดว่ารอหน้าเวที แฟนๆ ที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง สามารถไปให้กำลังใจและส่งพลังใจให้ลูกสาวแห่งชาติของเราได้ทั้งสองรอบนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา 18 ตุลาคม 2568 บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้ม เมื่อน้องต้นข้าวสุปรียาได้ขึ้นเวทีร่วมร้องเพลงกับพี่แจ็คธนพล และศิลปินอีกหลายท่าน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่แฟนเพลงต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อบอุ่น อ่อนโยน และน่ารักมากๆ เพราะนอกจากโชว์ที่สนุกและเป็นกันเอง น้องต้นข้าวยังได้รับกำลังใจล้นเวทีจากทุกคนที่อยู่ในงาน โดยเฉพาะช่วงโมเมนต์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโซเชียลคือ ภาพคุณย่ายืนให้กำลังใจหลานอย่างภาคภูมิใจ ก่อนส่งยิ้มและส่งแรงใจให้บนเวที เป็นภาพที่อบอุ่นและแสดงให้เห็นถึงความรัก ความผูกพัน และแรงสนับสนุนจากครอบครัวที่คอยอยู่ข้างต้นข้าวเสมอ ไม่ว่าเส้นทางดนตรีจะเหนื่อยหรือหนักแค่ไหน โพสต์ของผู้ใช้รายหนึ่งยังเขียนถึงโมเมนต์นี้ว่า ยายก็หวานมาคล้องพวงมาลัยพี่แจ็ค อย่าเป็น FC พี่แจ็ค ลูกสาวจะกึดอย่างเร็วของหนูล่ะ ย่าบอกไม่มี เอ็นดูเจ้าเด็กน้อย อยากได้พวงมาลัยยายไก่ด้วยค่ะ ซึ่งสร้างรอยยิ้มให้แฟนคลับจำนวนมาก และสะท้อนให้เห็นว่าไม่เพียงแต่ต้นข้าวจะมีแฟนเพลงรักมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังได้รับแรงใจจากคนรอบข้างอย่างอบอุ่นที่สุด ค่ำคืนนี้จึงไม่ใช่แค่งานโชว์ แต่เป็นคืนแห่งพลังใจที่ทำให้น้องต้นข้าวก้าวต่ออย่างมั่นคงในเส้นทางศิลปิน และเชื่อว่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้จะยังเกิดขึ้นอีกมากในทุกเวทีที่เธอเดินไปครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น ขณะนี้น้องต้นข้าวกำลังก้าวสู่เส้นทางครั้งใหม่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน เพราะเร็วๆ นี้ ต้นข้าวเตรียมร่วมเดินสายคอนเสิร์ตครั้งใหญ่กับทางแกรมมี่โกลด์ในโปรเจกต์ดวลเพลงชิงทุนคอนเสิร์ต พร้อมด้วยศิลปินดังรุ่นพี่จากเวทีเดียวกัน และศิลปินลูกทุ่งชื่อดังอีกมากมาย นี่ถือเป็นการเดินสายคอนเสิร์ตร่วมกับค่ายใหญ่ระดับประเทศเป็นครั้งแรกในชีวิตของต้นข้าว และยังเป็นการออกทัวร์ในนามรายการดวลเพลงชิงทุน เวทีแจ้งเกิดที่ทำให้ประเทศไทยทั้งประเทศรู้จักชื่อต้นข้าวสุปรียาอย่างเต็มตัว หลายคนในวงการถึงกับมองตรงกันว่า นี่คือก้าวที่สำคัญอีกก้าวหนึ่งของต้นข้าว เพราะเวทีระดับนี้ไม่ได้เป็นงานโชว์ธรรมดา แต่คือบันไดอีกขั้นของศิลปินอาชีพ ที่จะทำให้ต้นข้าวได้พิสูจน์ตัวเองต่อหน้าผู้ชมทั่วประเทศ มีโอกาสแสดงความสามารถบนเวทีที่ใหญ่ขึ้น โปรดักชั่นที่จริงจังขึ้น และยืนเคียงข้างศิลปินตัวท็อปในยุคนี้ แฟนคลับจำนวนมากต่างตื่นเต้นและจับตารอคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นพิเศษ เพราะเชื่อว่าต้นข้าวจะได้ฉายแสงแบบเต็มที่ ยิ่งใหญ่ และมีพัฒนาการใหม่ๆ ให้ได้เห็นอย่างแน่นอน และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่บนเส้นทางศิลปินของเธอเลยก็ว่าได้ งานเริ่มต้นที่จังหวัดชลบุรี วันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน ณ ตลาดนินจาอมตะ นำทีมโดย ลำยองหนองหินหาว อ๋อหลีตติยา ไข่มุกรุ่งรัตน์ ต้นข้าวสุปรียา แอมชนทิชา เพชรคทาวุฒิ นัทมาลิสา แฟรงค์ภัคชนก และไอรินเซลิเวอร์ ต่อด้วยจังหวัดปทุมธานี ณ ตลาดชัชวาลคลองหลวง พบกับ หญิงลีศรีจุมพล อ๋อหลีตติยา ไข่มุกรุ่งรัตน์ ต้นข้าวสุปรียา กีตาร์นิพาพร เป้วิสรุตศักดิ์ นัทมาลิสา แฟรงค์ภัคชนก และดีดี้เซลิเวอร์ จังหวัดนครราชสีมา ณ ตลาดเฟรนช์พาร์ค พบกับไผ่พงษ์ธง อ๋อหลีตติยา อิสอิสราพงษ์ ต้นข้าวสุปรียา ขิมพัชยาพร นนท์ชานนท์ นัทมาลิสา แฟรงค์ภัคชนก และแนทเซลิเวอร์ และปิดท้ายที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาท่าเรือ พบกับนิวคันทรี อ๋อหลีตติยา อิสอิสราพงษ์ ต้นข้าวสุปรียา เพชรคทาวุฒิ แบมพิชาภา นัทมาลิสา แฟรงค์ภัคชนก และดีดี้เซลิเวอร์ คุณผู้ชมครับ คำถามคือ เด็กอายุ 13 ปี ต้องเก่งขนาดไหนถึงได้ขึ้นเวทีเดียวกับตัวจริงระดับประเทศทั้งหมดนี้ นี่ไม่ใช่คอนเสิร์ตโชว์ธรรมดา แต่มันคือเวทีคัดศิลปินตัวจริงของประเทศ และชื่อต้นข้าวสุปรียาถูกวางไว้ในไลน์อัพเดียวกับรุ่นใหญ่ทุกคนต่อทุกรุ่น นั่นหมายความว่า วงการยอมรับแล้วว่าต้นข้าวเท่ากับตัวจริงของอนาคตวงการลูกทุ่งไทย และอีกเรื่อง ซิงเกิลแรกของต้นข้าว และหลังเวทีใหญ่ครั้งนี้ จะมีการเปิดตัวซิงเกิลแรกในรายการดังระดับประเทศ สุปรียามหาลาภ EP 3 นี่คือบทใหม่บนเส้นทางมืออาชีพเต็มตัว หลังผ่านดราม่าลิขสิทธิ์ หลังผ่านอุปสรรค และหลังผ่านวันที่ยากที่สุดในชีวิตการเป็นศิลปินตัวเล็กๆ วันนี้ต้นข้าวกำลังจะมีเพลงเป็นของตัวเองจริงๆ ไม่ใช่เพลงครู ไม่ใช่เพลงยืม แต่เป็นเพลงที่มีชื่อต้นข้าวสุปรียาอยู่บนลิขสิทธิ์ นี่คือสิ่งที่แฟนคลับรอมาเป็นปี และมันกำลังเกิดขึ้นจริง คุณผู้ชมครับ เด็กคนหนึ่งที่อายุ 13 ปี กำลังจะขึ้นเวทีเดียวกับตำนาน ซุปเปอร์สตาร์ และไอคอนของประเทศ และเธอไม่ได้ขึ้นเพราะกระแส แต่ขึ้นเพราะความสามารถจริง วันนี้ช่องผัวอีซ้อขอเป็นหนึ่งกำลังใจ และขอชวนทุกคนส่งพลังให้ต้นข้าวสุปรียาไปถึงฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกข่าวร้อนก่อนใคร ผมแอดมินช่องผัวอีซ้อ ขอบคุณที่รับชม